เมื่อวานนี้ศาลอาญาทุจริตกลาง นะยกฟ้องเรียบร้อยแล้ว นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ที่พันตำรวจเอกเขมรินทร์ นะลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่เป็นผู้ต้องหาคดีมินนี่ไปฟ้อง ในคดีนั้นนะพันตำรวจเอกเขมรินทร์ก็ฟ้องว่า อดีตผบ.ตร.เด่นผบ.ตร.ต่อศักดิ์และตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนรวมทั้งหมด244คนเนี้ย นะครับได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับมาตราที่เขาไปฟ้องก็คือมาตรา157และเป็นเจ้าพนักงานรับรองเอกสารเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา162วงเล็บ4และก็กฎหมายปปชมาตรา172นะครับ ซึ่งในคดีดังกล่าวเนี่ยศาลก็ให้โอกาสโจทก์แก้ฟ้องถึง2ครั้ง นะแล้วก็มีมาตราอีกมาตราคือมาตรา200นะเป็นเจ้าพนักงานยุติธรรม นะครับกลั่นแกล้งผู้ต้องหานะครับ นี่ก็คือ นะครับฐานความผิดนะคือมาตรา200ก็คือกลั่นแกล้งอ่ะ นะเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานสอบสวนหรือพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาเนี่ย ใช้อำนาจในตำแหน่ง นะครับกลั่นแกล้ง บุคคลใดให้ได้รับโทษ ซึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตรา200นะ ก็ไปเนี่ยไปฟ้องข้อหาหนักเลยและปรากฏว่า ยกฟ้องไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้ครับ นะที่นี่ที่แรกนะครับ นะ นะที่นี่แรกเลยนะครับรับรองครับ ข่าวของเราแน่นนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนฟังอยู่เนี่ยเอาข่าวพี่เดนี่ 100% เลย ที่เดียวที่แรกไม่มีใครนำเสนอข่าวได้เร็วเหนือแสงเหมือนพี่เด แหล่งข่าวพี่เดไม่ต้องห่วงครับก็คือสรุปง่ายๆพันตำรวจเอกเขมรินทร์ก็มือซ้ายมือขวาพี่โจ๊กเนี่ย ตอนนี้ก็โดนจับเรื่องคดีมินนี่จำได้ไหมสำนวนอยู่ปปชตอนนี้ นะครับเขาได้ไปยื่นฟ้องอดีตผบตรเด่นนะผบตรต่อศักดิ์แล้วก็ตำรวจอีก242คนรวมทั้งหมด244คน ว่าร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานรับรองเอกสารเท็จนะ แล้วก็มาตรา179 179นี่ก็ น่าจะนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยว179นะ นะครับก็ทำพยานหลักฐานเท็จในชั้นพนักงานสอบสวนนะ179มาตรา200กลั่นแกล้งให้บุคคลอื่นได้รับโทษ ทางอาญาโทษจำคุกตลอดชีวิตโอ้โหนี่ก็ฟ้องโทษหนักนะกะจะเอาผบ.ตร.จำคุกตลอดชีวิตเลยอ่ะ นะครับนะครับ179มาตรา200อะไรต่างๆเนี่ยก็ตามนี้แหละครับก็พี่เดก็เป็น รายงานข่าวเป็นช่องแรกไม่มีใครเร็วกว่าพี่เดแล้ว เขาเรียกว่าเร็วเหนือเสียงจบไปแล้วหนึ่งเรื่องเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า พนักงานสอบสวนและก็ตำรวจนะครับในคดีมินนี่นะก็ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบแล้วนะครับและวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ นะจะมีคดีที่คุณนำเกียรติพลตำรวจตรีนำเกียรติลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ที่ไปแถลงเส้นทางเงินนะครับที่โรงแรมฮอลิเดย์ที่ซอยสุขุมวิท 22 นะครับ ผู้การนำเกียรติได้ไปฟ้องพนักงานสอบสวนรวม8คน นะครับ ผู้การนำเกียรติไปฟ้องพนักงานสอบสวนรวม8คนในคดีมินนี่ นะฟ้องมาตรา157นะฟ้องมาตรา157นะครับวันนี้ศาลอาญาทุจริตกลางนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาวันนี้นะครับนะถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสนใจก็ไปติดตามดู นะครับวันนี้นะครับ นะพลตำรวจตรีนำเกียรติฟ้องพนักงานสอบสวนคดีมินนี่8คน นะครับแล้วก็รองธินกรนะฮะ พลตำรวจตรีธินกรก็โดนไปด้วยทั้งหมด8คนนะครับฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาทุจริตกลางวันนี้ นะนี่อันนี้ก็ลูกน้องบิ๊กโจ๊กครับ นะเดี๋ยววันนี้ตัดสินแล้วครับนะก็ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่า คดีแรกยกฟ้องไปแล้วก็คือปฏิบัติตำรวจคดีมินนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ นะ คดีที่3นะครับเขาฟ้องไปทั้งหมด5คดีนะครับทีมงานบิ๊กโจ๊กเนี่ยฟ้องเป็นคดีทุจริตทั้งหมด5คดี คดีที่3คดีล่าสุดวันนั้นที่ทนายความไปฟ้องพนักงาน สอบสวนนครบาลคดีสน.เตาปูน30คน นะครับ30คนอันนี้ก็เพิ่งฟ้องไปนะครับคดี3ก็เหลืออีก2คดี อีก1คดีครับมินนี่ครับ นะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ที่ไปร้องเพลงคู่กับรองโจ๊กร้องเพลงกันแล้วก็มีร้องเพลงกันแล้วมีทนายตั้มด้วยจำได้ไหม มินนี่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนันฟ้อง ตำรวจพนักงานสอบสวนคดีมินนี่มาตรา157รายงานข่าวแจ้งว่าได้ถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะเท่ากับว่าจบไปจากศาลแล้วตอนนี้2คดี ก็เหลืออีก3คดี นะครับนะ ก็ดูจาก คดีความต่างๆแล้วนี่บิ๊กโจ๊กนี่ไม่ได้เป็นโจทก์เลยนะเนี่ยนะ ก็ให้ลูกน้องเป็นโจทก์มาเลยนะ รายงานข่าวนะครับว่าหลังจาก ศาลพิพากษายกฟ้องคดีพันตำรวจเอกเขมรินทร์เนี่ย นะ จำเลยทั้งหมดเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยอดีตผบ.เด่น นะผบ.ตร.ต่อศักดิ์และพนักตำรวจที่ก็โดนฟ้อง244คน อาจจะพิจารณาฟ้องกลับพันตำรวจเอกเขมรินทร์ นะก็พันตำรวจเอกเขมรินทร์ก็รอรับหมายนะครับเพราะว่าไปฟ้องเสร็จแล้วปรากฏตำรวจเหล่านี้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตคดีมินนี่ หลังจากนี้น่าเชื่อว่าอาจจะปรึกษา ฝ่ายกฎหมายแล้วกำลังพิจารณาอาจจะฟ้องกลับพันตำรวจเอกเขมรินทร์หรือไม่นะครับการจะเที่ยวไปฟ้องร้องใครเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะ ถ้ามันหนึ่งไม่เป็นความจริงหรือมันผิดไปจากความจริงหรือเป็นความเท็จก็อาจโดนฟ้องกลับได้ แต่ถ้าเป็นการฟ้องโดยสุจริตก็ไม่ต้องกลัวอะไร นะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ นะการกลั่นแกล้งฟ้องผู้อื่นด้วยคดีที่มีโทษ หนักๆนี่ต้องระวังนะ อย่างถ้าเป็นการฟ้องเท็จคดีที่มีโทษ ตลอดชีวิตประหารชีวิตอาจจะติดคุกถึง15ปีนะฟ้องเท็จถ้าฟ้องเท็จทั่วไปก็แค่5ปี นะครับอันนี้ก็รายงานความคืบหน้านะครับว่าสรุปแล้ว ศาลอาญาทุจริตกลาง ก็พิพากษายกฟ้องคดีที่ลูกน้องโจ๊กมือขวานะ พันตำรวจเอกเขมรินทร์ที่เขาเรียกคู่แฝดจำได้ไหมหน้าตาคล้ายๆกันอ่ะ สมัยก่อนเวลาโจ๊กมีอำนาจเนี่ย ตำรวจคนนี้ก็จะยืนอยู่ข้างๆเลย เนี่ยก็คือก็ไปฟ้องนะแต่ก็ยังไม่เห็นมีคดีที่ไหนที่บิ๊กโจ๊กเป็นโจทก์เลยนะเนี่ยแสดงว่าลูกน้องนี่ไปฟ้องแทนนายหมดนะ ไปฟ้องแทนนายเนี่ยมาถึงเวลาเนี่ยตอนนี้ยกฟ้องไปแล้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงในการถูกฟ้องกลับ นะครับนะก็เสี่ยงในการถูกฟ้องกลับเพราะฉะนั้นการที่จะไปฟ้องอะไรใครนี่ก็ต้องระวังเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับ นะรายการพี่เดย์นี่ไม่ต้องห่วงเราของแท้ครับ ของแท้นะครับไม่ต้องห่วงนะ ของแท้ครับ รายการพี่เดย์ไม่ต้องห่วงของแท้ข่าวล่ามาเร็วเร็วกว่าคนอื่น นะครับไม่ต้องห่วงฮะของเราแน่นอน คดีที่ <coughs> ที่ยกฟ้องไปเมื่อวานนี้นะครับที่มีตำรวจ244คนเนี่ย นะเลขคดีก็มีอยู่แล้วนะครับ นะอยู่ใน Facebook ของทนายเดชาใน Facebook ทนายคลายทุกข์ก็คดีแดงที่อท.57/67 ไปดูที่ Facebook ทนายคลายทุกข์ได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องแต่ก็ผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนก็ทำการโดยสุจริตในการสอบสวนคดี บิ๊กโจ๊กและมินนี่นะครับ รายงานข่าวอีกเรื่องนะครับเกี่ยวกับคดีบิ๊กโจ๊กนะครับเมื่อวานนี้ คณะกรรมการปปชนะครับแหล่งข่าวที่ผมได้รับมาก็มีการประชุมกัน นะครับมีการประชุมกันเกี่ยวกับคดีสำนวนของคดีบิ๊กโจ๊กมินนี่จำได้ไหม ที่ส่งปปชไปแล้วเนี่ย นะครับได้ข่าวว่าปปชนะมีมติว่า นะข่าวลือนะฮะมีมติว่าให้ทบทวน เกี่ยวกับเรื่องการทำคดีบิ๊กโจ๊กและอาจจะมีการประชุมครั้งใหม่ นะครับการประชุมครั้งใหม่นั้นอาจจะส่งสำนวนคดีบิ๊กโจ๊กกลับมาที่รองเต่าครับจุกรู้ อาจจะส่งสำนวนมาที่รองเต่าครับ เพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการปปชเนี่ย หลายคนเกษียณไป นะแล้วก็ประธานปปชก็กำลังจะเกษียณนะได้ข่าวนะเพราะฉะนั้นก็มีปปชชุดใหม่คณะใหม่ ซึ่งจะมีความเห็นแตกต่างจากปปชคณะเดิม เพราะฉะนั้นแหล่งข่าวที่ผมได้รับมา ก็ จะมีการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการ ทำคดีบิ๊กโจ๊กก็คืออาจจะส่งคดีมินนี่กลับมาที่ตำรวจครับ กลับมาที่รองเต่าครับ จรูญเกียรติรออยู่ นะครับนะรายงานข่าวเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าคณะกรรมการปปชชุดเดิมเนี่ยเกษียณไปจะหมดแล้วครับแก่ๆเท่าๆกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่รองเต่า รองเต่านะครับไม่ใช่รองต่อนะคนละคนต่อศักดิ์กับจรูญเกียรติคนละคนจะกลับมาที่จรูญเกียรติคราวนี้จรูญเกียรติก็เตรียมเขียงเตรียมมีดไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวลือที่ผมได้ทราบมาจะมีการทบทวน เสียงมันแตกคราวที่แล้วมัน4-1ตอนนี้ปปชมาใหม่นะครับเขาไม่ใช่พวกปปชคณะเดิม นะ มีเข้ามาใหม่เสียงมันแตกอาจ4-1มันอาจจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปปชจะไปดึงสำนวนจากอัยการนะครับ นะคดีมินนี่เหมือนกันนะครับก็ได้ข่าวว่าอัยการเขาก็ ไม่ยอมส่งสำนวนคืนปปชเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะปปชจะไปดึงสำนวนที่นั่นที่นี่มานะครับ จะไปดึงอีกนะครับ บางคนถึงขนาดตั้งฉายาปปชในกระบวนการยุติธรรมว่าพ่อทุกสถาบันหรือเปล่า จะไปดึงสำนวนตำรวจจะไปดึงสำนวนจากอัยการ พ่อทุกสถาบันหรือเปล่าฉายาปปชเขาตั้งคำถามกันนะเขาไม่ได้ยืนยันว่าจริงเขาตั้งคำถามว่าพ่อทุกสถาบันทำไมปปชงานเยอะแยะมากมายงานข้างค้างทำไม่ทันคดีจะขาดยุความนะงานเดิมก็แน่นแล้วเหตุใดจึงจะดึงสำนวนคดีบิ๊กโจ๊กไปทำเอง ในสำนวนมันมีอะไรน่าสนใจไหม นะมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าแหมถึงอยากจะดึงสำนวนเหลือเกินทั้งที่ก็ส่งสำนวนไปให้ตำรวจแล้วก็ดึงกลับส่ง